ถ้าไม่รับผมเสีย
ก็นี่ไงคะเดี๋ยวเราก็ต้องห่อให้เหมือนเดิมถ้าไม่แกะก็ไม่รู้ดิ พูดมาเลยพูดมา
มารยาทหรือเปล่าคุณแกะมาเนี่ย
พูดมา
ทำไมอ่ะ
ไร้มารยาท
อันนี้คือเคสที่แกะพัสดุของคนที่ส่งมาแล้วไม่รับของนะครับพี่ออฟเสร็จยังพี่ผมต้องไปที่อื่นต่อ
นี่ใจเย็นๆเนาะพี่แกะแล้วคุณเขาใส่ไม่ได้มันเป็นไซส์ผู้หญิงก็ส่งมาผิด
อ้าว ผมยังไม่ได้บอกให้แกะเลยพี่ถ้าไม่รับผมเสีย
ก็นี่ไงคะเดี๋ยวเราก็ต้องห่อให้เหมือนเดิม เราก็ต้องห่อ
ไม่ให้พี่คือถ้าพัสดุกลับไปที่เดิมอ่ะแล้วมันไม่ใช่ชิ้นเดิมที่เขาถ่ายรูปที่โกดังอ่ะพี่ผมจ่ายเองพี่ ถ้าพี่ไม่รับอ่ะเพราะผมยังไม่ได้บอกให้แกะเลยพี่
ถ้าไม่แกะก็ไม่รู้ดิ
นั่นดิพี่นั่นแหละปัญหาถ้าแกะก็ไม่รู้ไงถ้าพี่ไม่มั่นใจพี่ตีกลับได้เลยพี่ คือถ้าพี่ไม่รับคือผมจ่ายไง
เจ้าของของอ่ะเจ้าของของเขาบอกว่าให้แกะเพราะเขาต้องดูไซส์ที่เขาสั่ง
ไม่พี่อันนั้นอ่ะอันนั้นความสบายใจของพี่ไงแต่ความสบายใจคือผมต้องรับผิดชอบไงพี่ถ้าพี่ไม่รับอ่ะ
5XL แล้วทำไงอย่างนั้นอ่ะแกะแล้วอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเขาส่งมาให้ดูแกบอกแกส่งมาให้ดูว่าเป็น 5XL โอ้แกก็สั่งผิดนะ เดี๋ยวเราก็ใส่ให้เหมือนเดิมค่ะใส่ให้เหมือนเดิมใส่แปะให้เหมือนเดิม
ไม่พี่แต่ถ้ามันถ่ายรูปมามันไม่ใช่พัสดุมันไม่ใช่มันจะมีรอยแกะคือผมโดนพี่เพราะผมเป็นคนที่นำจ่ายคนสุดท้าย ผมส่งพี่เนี่ยผมได้ชิ้นละ7 บาทเองพี่
อันนี้เราไม่รู้เป็นข้อตกลงยังไงแต่เราเคยเจอของที่มันไม่ใช่ของเรา
นั่นแหละพี่ถ้าพี่ไม่มั่นใจพี่ตีกลับบอกผม
แล้วพอเราโทรไปหาคุณคุณก็ปัดไปหาคนอื่นโทรไปหาบริษัทเกี่ยวกับเคอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพี่ฟังสิครับถ้าคุณไม่มั่นใจอ่ะคุณตีกลับสิ
เฮ้ยทำไมมาใส่อารมณ์อย่างเงี้ยพี่อ่ะ
ก็ผมต้องจ่ายตังค์ไงถ้าเมื่อคุณแกะเงี้ยคุณมีมารยาทหรือเปล่า ผมถามเนี่ย
โอ้โห
เอาเลยเอาเต็มที่เลยพี่
เก่งจริง
เก่งครับพี่ผมก็เก่งอย่างนี้แหละครับพี่ผมไม่มาเก่งกับลูกค้าแบบถ้าลูกค้าทำถูกต้องอย่างเงี้ยผมไม่มาเก่งกับพี่หรอกครับ อันนี้คือเคสที่แกะพัสดุของคนที่ส่งมาแล้วไม่รับของนะครับ อะไรพี่ผมอัดตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วพี่ เพราะมันมีหลักฐานทุกชิ้น
แล้วก็ไปแจ้งความมานะคะ
คนนี้นะครับคนนี้เลย
ไปแจ้งความมาเลยเนาะ เดี๋ยวไปสู้กัน
โอเคครับผม
ไปแจ้งความมาเลย
เต็มที่เลยครับพี่
เก่งเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลงเฟซเดี๋ยวทัวร์ก็ลงมาพี่ ถ้าไม่รับผมเสีย
ก็นี่ไงคะเดี๋ยวเราก็ต้องห่อให้เหมือนเดิมถ้าไม่แกะก็ไม่รู้ดิพูดมาเลยพูดมา
คุณมีมารยาทหรือเปล่าคุณแกะมาเนี่ย
พูดมา
ทำไมอ่ะ
ไร้มารยาท
อันนี้คือเคสที่แกะพัสดุของคนที่ส่งมาแล้วไม่รับของนะครับ